ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1061 ความดื้อดึงของอูเสวีย ตอนที่2แล้วถ้าเกิดว่ากลอุบายของเจ้ายังไม่พอล่ะ อูเหย่าถามพร้อมกับจ้องอูเสวียเขม็ง ก็ใช้ทุกอย่างที่ข้ามี ทุกอย่างที่ข้าสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ ถ้านั้นยังไม่พออีก ข้าก็จะถอยออกมาก่อน แล้วรอคอยเวลา พร้อมกับทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น พอได้เวลา ข้าก็จะบดขยี้ศัตรูให้ราบคาบ ดวงตาของอูเสวียทอประกายมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว การเดินทางที่นางต้องทำเพื่อจะได้กลับบ้านนั้น นางต้องทำด้วยตัวเอง เพื่อที่นางจะแข็งแกร่งพอเผชิญหน้ากับศัตรูทั้งหมด เมื่อพลังของนางแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น นางถึงจะสามารถยับยั้งพวกที่จะมาเอาภูตประจำตัวของนางไปได้ นั่นเป็นเพียงหนทางเดียวที่นางสามารถทำได้ด้วยมือของตัวนางเอง เพื่อปกป้องครอบครัวที่รักยิ่งของนางจากอันตรายทั้งปวง ก็เหมือนในชาติก่อนของอูเสวีย ในตอนที่หนีออกมาจากนรกได้ นางก็พึ่งแต่ตัวเองเท่านั้น หนทางเดียวในการอยู่รอดของนาง สร้างได้ด้วยมือของตัวเอง นางเคยชินกับการต่อสู้เพียงลำพังแล้ว และเคยชินกับการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆด้วยตัวเอง ถึงแม้คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งกว่านางร้อยเท่า นางก็ต้องเดิมพันและต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่นางมี ถอยออกมาก่อน รอคอยเวลาเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นงั้นหรือ อูเหย่าพึมพำคำพูดของอูเสวีย แล้วก็หัวเราะออกมาเสียงดังเลยทีเดียว ไม่ว่าเจ้าอยากจะทำอะไรก็ตาม อย่าถอยกลับ ถ้าเจ้าไม่ต้องการให้ข้าช่วย ข้าก็จะไม่ทำอะไรทั้งนั้น อูเหย่าเชื่อในความแข็งแกร่งและสติปัญญาของเด็กน้อยของเขา ทุกเรื่องที่ผ่านมายังไม่มีใครรอดไปจากแผนการของอูเสวียได้เลยสักคน ไม่ว่ายังไงเขาก็จะอยู่ข้างนางอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นจริงๆ ตอนนั้นก็ยังไม่สายที่เขาจะลงมือ พูดตามจริงแล้ว อูเหย่าก็ไม่คิดที่จะเข้าไปแก้ปัญหาทุกอย่างให้กับอูเสวียหรอก เขารู้ถึงความดื้อของอูเสวีย และรู้ว่าเด็กน้อยของเขาพยายามอย่างหนักที่จะแข็งแกร่งขึ้น ความมุ่งมั่นพยายามนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะทำแทนได้ มุมปากของอูเหย่าก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้ม แววตาของเขาอ่อนโยนอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาอาจจะไม่สามารถอยู่ข้างกายนางได้ตลอดไป แต่ถ้าเขายังอยู่ คอยมองนางค่อยๆเดินไปตามเส้นทางที่นำไปสู่ความแข็งแกร่ง จนกระทั่งนางได้พลังที่ปกป้องตัวเองได้ ถึงตอนนั้นเขาก็คงจะสบายใจขึ้นได้ มันมีบางอย่างที่อูเหย่าจะไม่มีวันพูดกับอูเสวีย เขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปกป้องคุ้มครองนาง ขอแค่นางไม่ได้รับอันตรายร้ายแรงจนถึงแก่ชีวิต เขาจะเฝ้าดูนางเดินไปจนถึงจุดสูงสุด ถอยออกมาก่อน รอคอยเวลาเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่อูเสวียพูดนั้น คือสิ่งที่อูเหย่ากำลังทำอยู่ตอนนี้ อูเสวยเงยหน้าขึ้นมองอูเหยา พวกเขาใช้เวลาด้วยกันไม่นาน แต่นางก็ค่อยๆรู้สึกถึงความปลอดภัยจากเขา ราวกับว่าตราบใดที่อูเหยาอยู่ด้วย นางก็จะสามารถทำได้ทุกอย่างที่นางอยากจะทำ โดยไม่ต้องกังวลอะไรเลย ถ้าเจ้าโง่เชียวกับคนอื่นๆไม่ได้ไปเจอเรื่องไม่คาดคิดเข้าแล้วก็ พวกเขาก็น่าจะกลับมาในอีกไม่กี่วันนี้ เพราะข้าคิดว่าที่ที่ฉูซินรุ่ยซ่อนคนพวกนั้นไว้ ไม่น่าจะอยู่ไกลจากที่นี่มากนัก อูเสือพูด ก่อนที่เชียวชูกับคนอื่นๆจะส่งข่าวกลับมา นางยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่ แต่ว่าเรื่องของฉูซินรุ่ยอาจจะไม่สามารถรอนานไปมากกว่านี้ได้ อูเสือขมวดคิ้วแน่น คราวนี้ฉูซินรุ่ยทำนางขยะแขยงมากจริงๆ ตอนแรกอูเสือตั้งใจจะถ่วงเวลากับฉูซินรุ่ยไปสักพัก แต่ตอนนี้นางไม่อยากทำอย่างนั้นแล้ว กระทั่งแค่มองยังรู้สึกขยะแขยงเลย เมื่ออูเหยาเห็นอูเสวียขมวดคิ้วอีกครั้ง ก็ดูเหมือนจะเดาความคิดนางได้ เขายื่นมือออกมาเกลี่ยที่หว่างคิ้วของนาง และพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ถ้าขยะแขยงก็อย่าไปคิดถึงมันอีก เรื่องอื่นๆ อูเหยาอาจจะไม่อยากยุ่ง แต่ชีวิตของฉูซินรุ่ยเนี่ย เขาต้องเป็นคนฆ่าด้วยมือของตัวเองยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1062 ความดื้อดึงของอูเสวีย ตอนที่ 3ด้วยคำพูดของอูเหยาก็ทำให้อูเสวียไม่คิดถึงสิ่งที่ฉูซินรุ่ยทำอีก แล้วอยู่ๆนางก็นึกอะไรขึ้นมาได้แทน เมล็ดที่ท่านให้ข้ามา มันคืออะไรหรอ ในตอนนั้นอูเสวียก็นึกถึงเรื่องของงูทะยานฟ้ากับมังกรมายาขึ้นมาได้ นางจึงถามอูเหยาขึ้นมาทันที มีอะไรผิดปกติงั้นหรือ อูเหยารีบถามกลับ อูเสวียก็ส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่า ไม่มีอะไรผิดปกติหรอก แต่แค่มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อูเหยาก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง แต่เมล็ดนั่นมันมีผลดีต่อวิญญาณมาก ไม่เคยส่งผลร้ายใดๆเลย เขาถึงได้กล้าให้อูเสวียใช้มัน แต่อูเสวียกลับบอกว่ามีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น นั่นจึงทำให้เขารู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ งูทะยานฟ้าไม่ได้หายไป อูเสวียพูด ข้าคิดว่ามันถูกดูดกลืนไปหมดแล้ว แต่วันก่อนโน้นข้าเจอกับมังกรมายาในเมืองพันอสูร แล้วงูทะยานฟ้าก็มีปฏิกิริยากับมังกรมายารุนแรงมาก ความรู้สึกของมันส่งผลกระทบกับความรู้สึกของข้าด้วย มังกรมายานั่นถูกท่านแบะแบะกินเข้าไป แต่มันอ้วกหินวิญญาณออกมา แล้วงูทะยานฟ้าก็มีปฏิกิริยากับหินวิญญาณของมังกรมายารุนแรงมาก ในตอนที่ข้าเอาหินวิญญาณนั้นวางบนมือ ก็มีระยางสีทองปรากฏขึ้นที่มือของข้า มันพันรอบหินวิญญาณนั่น และดึงหินนั้นเข้าไปในร่างกายข้า หลังจากนั้นไม่นาน งูทะยานฟ้าก็ดึงข้าเข้าไปในจิตวิญญาณของตัวเอง ข้าก็เลยได้รู้ว่ามันยังไม่หายไปไหน และมันยังบอกข้าว่าพลังของเมล็ดนั่นช่วยรักษาวิญญาณของมันด้วย ซึ่งมันอยากให้ข้าช่วยมันหามังกรมายา เพื่อที่มันจะได้ฟื้นตัวเองอย่างสมบูรณ์ อูเสือเล่าทุกอย่างให้กับอูเหยาฟังโดยไม่ได้ปกปิดสิ่งใดไว้เลย หลังจากฟังสิ่งที่อูเสือเล่าจบ อูเหยาก็หรี่ตาลง เมล็ดนั่นมาจากต้นไม้แห่งวิญญาณ ทุกวิญญาณในโลกนี้มาจากต้นไม้แห่งวิญญาณ ถึงเมล็ดที่ข้าให้เจ้าจะยังไม่งอก และเทียบกับต้นไม้แห่งวิญญาณไม่ได้ แต่มันก็ยังส่งผลดีมากๆต่อวิญญาณที่เสียหาย เหตุผลที่ข้าใส่มันเข้าไปในร่างของเจ้า ก็เพื่อให้มันช่วยรักษาจิตวิญญาณของเจ้า แต่ไม่คิดว่าเจ้างูทะยานฟ้า มันจะเจ้าเล่ห์นักที่ใช้โอกาสนี้รักษาวิญญาณของมันไปด้วย อูเหยาก็หัวเราะอย่างเย็นชา เขารู้ดีว่างูทะยานฟ้ากำลังคิดอะไรอยู่ งูทะยานฟ้าแค่พยายามจะหลอกเจ้าให้ช่วยมันหามังกรมายา ที่จะทำให้มันหนีกลับไปที่โลกวิญญาณได้ เพราะมังกรมายานั้นสามารถเปิดประตูสู่โลกแห่งวิญญาณได้ แต่ พูดยังไม่ทันจบ อยู่ๆรอยยิ้มร้ายกาจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของอูเหยา จิตใต้สำนึกที่รุนแรงของงูทะยานฟ้าทำให้เมล็ดของต้นไม้แห่งวิญญาณมีปฏิกิริยา เมล็ดของต้นไม้แห่งวิญญาณรวมเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของเจ้าแล้ว มันย่อมทำเพื่อผลประโยชน์ของเจ้า มันจะหยุดทุกอย่างที่เป็นอันตรายต่อวิญญาณของเจ้า ในขณะเดียวกันก็จะทำเมื่อมีอะไรที่เป็นผลดีต่อตัวเจ้า อูเหยาพูดพร้อมกับเชยคางอูเสวีย แววตาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้องอูเสวีย เจ้าคว้าสมบัติของจริงมาได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะ อูเสวียก็กระพริบตาปริบๆ นางไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร มังกรมายาสามารถเปิดประตูสู่โลกวิญญาณได้ แต่หินวิญญาณของมันกลับถูกเจ้าดูดกลืนไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าเจ้าจะได้ภูตประจำตัวตนที่สองด้วย อูเหยาพูดพร้อมกับยิ้มกว้าง เมื่อได้ยินแบบนั้น อูเสียก็รู้สึกแปลกใจ ภูตประจำตัวตนที่สองงั้นหรอ อูเหยาก็พยักหน้าอย่างพึงพอใจ วิหารจิตหวนคืน 1ใน12วิหาร คือวิหารเพียงแห่งเดียวที่ทดลองใช้วิญญาณเป็นสื่อกลาง เพื่อยกฐานะของตัวเอง พวกเขามีวิธีใช้หินวิญญาณอยู่หลายวิธี มีกระทั่งวิธีหนึ่ง ที่ถึงแม้มันจะยากเอาเรื่อง แต่พวกเขาก็สามารถดูดกลืนวิญญาณได้ ทว่าก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับของเจ้าหรอก เด็กน้อยที่ร่างถูกติดตั้งวิธีที่สมบูรณ์แบบที่สุดในการดูดกลืนวิญญาณ <laughs> ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1063 ใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มค่า ตอนที่ 1แต่ข้าลองกับหินวิญญาณอื่นๆแล้ว มันไม่เกิดปฏิกิริยาแบบเดียวกันเลยนะ อูเสือค่อนข้างสับสนกับเรื่องทั้งหมด ถ้าบอกว่านางสามารถดูดกลืนวิญญาณผ่านหินวิญญาณได้จริง แล้วทำไมหินวิญญาณอื่นๆถึงไม่ได้ผลเลยล่ะ อูเหยาก็หัวเราะและพูดว่า ถึงหินวิญญาณจะมีพลังวิญญาณ แต่พวกมันก็ไม่ใช่ร่างวิญญาณที่แท้จริง เจ้าจึงไม่สามารถดูดกลืนหินวิญญาณตรงๆได้ มีเพียงแค่เมล็ดจากต้นไม้แห่งวิญญาณเท่านั้น ที่สามารถดึงพลังวิญญาณออกจากหินวิญญาณให้เจ้าดูดกลืนได้ แต่ตอนนี้เมล็ดของต้นไม้แห่งวิญญาณยังเล็กมาก ความสามารถของมันเลยมีขีดจำกัด ถ้าไม่ใช่เพราะความรู้สึกที่รุนแรงของงูทะยานฟ้า ไปกระตุ้นความสามารถของเมล็ดนั่น มันก็คงไม่ใช้พลังของมันกับหินวิญญาณก้อนไหนทั้งนั้น นอกจากนั้นแล้ว สัตว์อสูรตัวอื่นก็ไม่มีพลังพิเศษแบบนี้ ต้นไม้แห่งวิญญาณจะมีปฏิกิริยากับวิญญาณที่พิเศษเท่านั้น ถ้าอูเสืออยากดูดกลืนวิญญาณของสัตว์อสูรผ่านหินวิญญาณ นางต้องให้เมล็ดของต้นไม้แห่งวิญญาณแปลงมันก่อน แต่เมล็ดของต้นไม้แห่งวิญญาณ จะมีปฏิกิริยากับหินวิญญาณของสัตว์อสูรบางชนิดเท่านั้น อูเสือก็ทำการคิดอยู่ครู่หนึ่ง ไม่นานก็เข้าใจขั้นต้นถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ได้ เช่นนั้นแล้ว ภูตประจำตัวตนที่สองมันจะเป็นอะไรได้ อูเสือก้มหน้าลงมองที่นิ้วของตัวเอง ถึงนางจะไม่สามารถเห็นแหวนประจำตัวของนางได้ แต่นางก็รู้ว่ามันอยู่ที่นิ้วของนาง พวกภูตมีจิตสำนึกของมัน ภูตประจำตัวทุกตนจะเลือกเจ้านายของตัวเอง น้องอูเสือเก่งกาจขนาดนี้ ภูตประจำตัวตนที่สองของเจ้าจะต้องไม่เลวแน่ อูเหยาพูด พลางลูบหัวอูเสวีย อูเสวียก็เงยหน้าขึ้นมองอูเหยาด้วย แล้วภูตประจำตัวของท่านเป็นยังไง อูเสวียไม่เคยเห็นอูเหยาใช้ภูตประจำตัวของตัวเองเลย อาจจะเป็นเพราะเขาแข็งแกร่งมากอยู่แล้ว จึงสามารถจัดการทุกสิ่งได้ด้วยตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องให้ภูตประจำตัวของเขาจัดการ รอยยิ้มของอูเหยาก็สดใสขึ้นเล็กน้อย เขามองมายังอูเสืออย่างนิ่งๆ ดูเหมือนว่ากำลังคิดอะไรอยู่ พร้อมกับตอบว่า ข้าไม่มีภูตประจำตัว อูเหยาตอบอย่างช้าๆ อูเสือถึงกับตกใจเล็กน้อย ในโลกนี้ก็มีคนบางคนที่ภูตประจำตัวไม่ตื่นขึ้นมา แต่คนที่ไม่มีภูตประจำตัวนั้น พลังวิญญาณของพวกเขาจะพัฒนาช้ามาก และการที่พวกเขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างอูเหยาก็เป็นไปไม่ได้เลยด้วย แต่ว่าอูเหยาเพิ่งจะบอกว่าเขาไม่มีภูตประจำตัวอย่างนั้นหรอ สายตาที่อูเหยามองไปยังอูเสือก็เปลี่ยนเป็นอยากรู้ เขาจึงถามแบบยิ้มๆว่า พอรู้ว่าข้าไม่มีภูตประจำตัว น้องอูเสือจะดูถูกข้าหรือเปล่า อูเสวียก็รีบส่ายหน้าทันที ต่อให้ไม่มีภูตประจำตัว น้องอูเสวียก็ต้องเชื่อว่าข้าจะสามารถปกป้องเจ้าได้นะ แววตาของอูเหยาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาพูดด้วยความมั่นใจอย่างถึงที่สุด อูเสวียก็ก้มหน้าลงและไม่ตอบอะไร อูเหยาเห็นอูเสวียเป็นแบบนั้น ความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกก็ผุดขึ้นมา เขายื่นมือออกมากอดอูเสวียเอาไว้ งูทะยานฟ้าอยากจะหนีก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีเหตุผล ทุกๆวันที่มันยังอยู่ในร่างเจ้า เจ้าจะดูดกลืนพลังของมันต่อไปเรื่อยๆ ต่อให้เมล็ดของต้นไม้แห่งวิญญาณจะรักษามัน แต่มันก็ยังถูกดูดพลังอยู่ดี ตราบใดที่เจ้าทำให้มันอยู่ในร่างของเจ้า มันก็จะช่วยเจ้าได้อย่างมากมายมหาศาล กระทั่งถึงจุดที่การทะลวงขั้นพลังวิญญาณในอนาคตของเจ้า ก็ไม่จำเป็นต้องไปดูดกลืนภูตประจำตัวอื่นเลย แค่ดูดพลังจากมันตัวเดียวก็พอแล้ว ดวงตาของอูเหยาลุกโชนเป็นประกายชั่วร้าย <laughs> เป็นแค่สัตว์อสูร คิดจะหลอกต้มเด็กน้อยของเขางั้นหรือ งั้นนางก็ควรทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มค่าที่สุด เอ๊ะ ทำได้จริงๆหรอ อูเสือเงยหน้าขึ้น ถ้านั่นเป็นความจริง มันก็จะสะดวกขึ้นมากเลยนี่นา ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 1064 ใช้ประโยชน์จากมันให้คุ้มค่า ตอนที่ 2ได้อยู่แล้วสิ เจ้าแค่ทำให้พลังวิญญาณเพิ่มขึ้นถึงจุดสูงสุด แล้วก็ใช้วิธีเดียวกับที่เคยใช้อีกครั้ง อูเหยาพูดพร้อมกับยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่คำพูดของเขานั้นกลับร้ายกาจเป็นอย่างมากเลย งูทะยานฟ้าต้องไม่คิดแน่ๆว่าการเปิดเผยตัวเองออกมาด้วยความร้อนใจในตอนนั้น จะเป็นการทำให้เจ้าแห่งปีศาจโกรธขึ้นมานะสิ เช่นนั้นแล้วข้าก็ทะลวงขั้นตอนนี้ได้เลย อูเสียพูดอย่างจริงจัง นางอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นสีเขียวมานานแล้ว ซึ่งยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นต่อไป เพราะยังไม่พบเวลาที่เหมาะสมจะทำการเลื่อนขั้น แต่ตอนนี้มีอูเหยาอยู่ข้างๆนางทำให้นางรู้สึกสงบและปลอดภัยเหมือนตอนที่นางอยู่ที่วังหลิน ได้สิ ข้าจะคอยปกป้องเจ้าเอง อูเหยาพูด พลางบีบจมูกของอูเสวีย แม้ว่าหน้าตาของนางตอนนี้จะแตกต่างไป แต่ดวงตาคู่นั้นที่จ้องทะลุเข้าไปในจิตใจของผู้คนยังเหมือนเดิม แค่ถูกจ้องมองครั้งเดียวก็ลืมไม่ลงไปทั้งชีวิตแล้ว แน่นอนว่าในการทะลวงขั้นวิญญาณ พวกเขาทำการลงมือทันที อูเสวยขึ้นไปนั่งขัดสมาธิบนเตียง โดยไม่ลังเลใจเลยสักนิด ส่วนอูเหยาก็นั่งเฝ้าเงียบๆอยู่ทางด้านหนึ่ง อูเสวยนำจิตของนางเข้าไปในวิญญาณของตัวเอง ภายในความมืดอันกว้างใหญ่นั้น นางเห็นดวงตาคู่เดิมส่องสว่างเหมือนเปลวไฟ ยายหนูมางั้นหรือ เจ้าหามังกรมายาพบแล้วหรือ ร่างอันมหึมาของงูทะยานฟ้าโผล่ออกมาจากความมืด ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความโลภและกระวนกระวายใจ อูเสวียก็มองงูทะยานฟ้าโดยไม่พูดอะไร นางแค่ทำอย่างที่นางเคยทำตอนที่ดูดกลืนวิญญาณของงูทะยานฟ้าครั้งแรก งูทะยานฟ้าก็รู้สึกได้ในทันที ความรู้สึกที่มันเคยรู้สึกมาก่อนหน้านี้ ได้เข้าครอบคลุมวิญญาณของมันอีกครั้ง มันเพิ่งจะฟื้นพลังวิญญาณมาได้บางส่วนด้วยความยากลำบาก แล้วตอนนี้มันก็กำลังถูกดูดออกไปทีละนิดทีละนิด ยายหนู นี่เจ้ากำลังทำอะไร พลังวิญญาณของมันไหลออกไปอย่างต่อเนื่อง ทำให้งูทะยานฟ้าตกใจเป็นอย่างมาก มันอยากจะหนีไปจากอูเสือด้วยความกลัว แต่ก็ติดอยู่ในวิญญาณของนาง ไม่มีที่ไหนที่มันจะหนีออกไปได้เลย ความมืดรอบตัวกำลังหายไป เรี่ยวแรงของมันกำลังลดลงด้วยความเร็วที่น่าตกใจ อูเสือก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย และมองไปยังงูทะยานฟ้าที่กำลังตื่นตระหนก ขอโทษ แต่ก่อนที่เจ้าจะใช้ข้า ข้าต้องใช้เจ้าก่อน งูทะยานฟ้าก็ใจหายวาบ มันรู้สึกคับแค้นใจมาก มันคิดว่าอูเสือจะใช้ภูตตัวอื่นเพิ่มพลังของนางต่อ ซึ่งไม่คิดว่าอูเสือจะหันกลับมาสนใจมันอีก เทียบกับภูตตัวอื่นๆแล้ว งูทะยานฟ้าแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย แม้กระทั่งตอนนี้ที่วิญญาณของมันไม่สมบูรณ์ พลังของมันก็ยังเหนือกว่าภูตตัวอื่นๆที่อูเสือดูดกลืนเข้าไป หลังจากที่ดูดกลืนงูทะยานฟ้าเข้าไปก่อนหน้านั้นแล้ว ความกระหายของงูทะยานฟ้าทำให้ตัวของมันต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากอย่างช่วยไม่ได้ มันถูกอูเสือดูดกลืนไปแล้ว ตอนนี้วิญญาณของมันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของตัวเอง พูดได้ว่าที่นี่อูเสือสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจของนาง ไม่ ไม่นะ ไม่ มันจะกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง กลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน งูทะยานฟ้าบิดตัว พยายามสลัดความรู้สึกออกไป แต่ก็เปล่าประโยชน์ มันอยากจะหลอกอูเสวียเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง แต่มันไม่คิดว่ามันจะหลอกเด็กสาวคนนี้ไม่ได้ ทำให้มันต้องสูญเสียทุกอย่าง กระทั่งตัวของมันเอง ส่วนอูเหยาตอนนี้ กอดอกพิงเตียงอยู่ในห้อง ดวงตาของเขาจับจ้องมายังอูเสวีย ซึ่งอยู่ในโลกวิญญาณของตัวเอง เขามองไปยังปากอันหอมหวานสีแดงของอูเสวียโดยไม่รู้ตัว แล้วแววตาของเขาก็มีรอยยิ้มแวบผ่าน เขาก้มลงเข้ามาหาใบหน้าของอูเสวียอย่างช้าๆ ในขณะที่นางไม่รู้สึกอะไร เขาก็จูบเบาๆไปที่ริมฝีปากนั้น จากนั้นก็หยุดแค่ชิมเบาๆโดยที่ไม่ได้ลิ้มรสอย่างเต็มที่